สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว Figma Gridman Universe Fighter ครั้งนี้เรากลับมาอยู่กับของจากไลน์ Figma นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Gridman Universe Fighter ที่เป็นร่างล่าสุดของ Gridman ที่เปิดตัวในหนังโรง Gridman Universe นะครับสำหรับหน้ากล่องนี้ครับก็ทำมาตามสไตล์ของ Figma เลย ก็จะมี Windows สามารถส่องตัว figure ด้านในได้ แล้วก็มีรูปของตัว figure อยู่ด้านข้าง ตรงนี้ก็จะมีโลโก้หนัง Gridman Universe แล้วก็มี Product Number เป็น SP 163 ก็คือนี่จะเป็นตัว Special ตัวที่ 163 นะครับ ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีรูปของตัว figure ที่เอามา action ให้ดูนะครับ ส่วนที่ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้ดูตัวอย่าง action คร่าวๆนะครับว่าสามารถ pose ท่าได้ประมาณไหนบ้าง แล้วก็มี effect part Grid Beam มาให้ด้วยนะฮะ ส่วนด้านข้างกล่องข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของตัว figure ที่ pose ท่าชูมือขึ้นอยู่ ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปท่า pose ตอนที่กำลังปล่อย Grid Beam นะฮะ ส่วนด้านล่างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะเหมือนกับด้านบนเลยสำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำมาตามสไตล์ของ Figma ทั่วไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากแกะออกมาจากกล่องแล้วจะเป็นยังไง เมื่อแกะมาจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมนี่ออกมาดูดีมากเลยนะครับ ทั้งทรงแล้วก็ detail แถมสีที่ลงมานี่ก็ค่อนข้างสวยมากด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมจุดขยับกันนะครับ มาเริ่มดูกันที่ส่วนหัวนะครับทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับ ทั้งทรงแล้วก็ detail รวมทั้งสีที่ลงมาดูดีมากเลย ได้อารมณ์ดูใกล้เคียงกับในอนิเมะมากเลยนะฮะ พวกสีเงินกับสีทองนี่เขาก็จะทำมาเป็น metallic ด้วยนะครับ ช่วยให้ดูดีขึ้นไปอีก แต่ว่าผมก็รู้สึกเสียดายนิดนึงนะครับที่ตรง part เกราะที่หัวเนี่ยไม่สามารถสไลด์ลงมาปิดตาเหมือนกับในหนังได้นะฮะมองจากด้านหลังหัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนจุดขยับช่วงหัวก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 เอียงซ้ายเอียงขวาได้ รวมกับจุดขยับที่ต้นคอด้วยก็จะทำให้ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงหัวไหล่ก็จะเป็น butterfly นะครับ ยกมาข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ ที่ part เกาะไหล่นี้เขาก็ทำให้สามารถดึงออกมาได้แบบนี้ แล้วก็โยกไปข้างหน้าข้างหลังได้แบบนี้ เพื่อที่จะได้ไม่ขวางจุดขยับช่วงหัวไหล่นะครับ และจุดขยับช่วงหัวไหล่ก็จะเป็น ball joint ยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ 360 แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ส่วนต้นแขนก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 ข้อศอกเป็น single joint งอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อมือก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ ซึ่งที่ part เกราะแขนทั้งสองข้างนี่ก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าข้างซ้ายเนี่ยจะมี acceptor ติดอยู่แบบนี้ ก็เป็น detail ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Gridman นะครับ ส่วนช่วงลำตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับทำ detail มาได้ดีแล้วก็ลงสีมาได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะ ตรง part คริสตัลที่หน้าอกทั้ง 3 จุดก็จะเป็น clear part ด้วยนะครับ ช่วยทำให้ดูใกล้เคียงกับในหนังขึ้นไปอีก ส่วนที่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตรงส่วน part เกราะที่สันหลังเนี่ยก็จะทำมาเหมือนกับของ Gridman แล้วก็ Grid Knight ที่ออกมาก่อนหน้านี้เลยนะครับ ก็คือจะแบ่งเป็น3 layer เวลาที่ก้มตัวลงไปเนี่ย part เกราะชิ้นตรงกลางนี่มันก็จะปิดช่องว่างของลำตัวด้านหลังนะฮะส่วนจุดขยับช่วงลำตัวก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ เอียงซ้าย เอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงต้นขาก็ยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้ หัวเข่าเป็น single joint งอได้ถึงขนาดนี้ part เกราะข้อเท้าก็ขยับยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ ส่วนช่วงข้อเท้าก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้นิดหน่อย เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกลงได้ถึงขนาดนี้ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้นะฮะ เทียบกับโรบอททามาชิกันดั้มก็ต่างกันประมาณนี้นะครับ Gridman ก็จะตัวค่อนข้างสูงกว่านะครับหัวกันดั้มก็จะสูงที่ประมาณหน้าอกของ Gridman เทียบกับ MG กันดั้ม Mark II ก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ Gridman ก็จะตัวเล็กกว่านะหัวของ Gridman จะสูงที่ประมาณต้นแขนของ Mark II เทียบกับ Gridman Universe Fighter ในลาย The Gattai ก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ The Gattai ก็จะตัวค่อนข้างเล็กกว่านะครับหัวของ The Gattai ก็สูงอยู่ที่ประมาณหัวไหล่ของ Figma ในเรื่องของทรงเนี่ย Figma ก็จะดูใกล้เคียงกับในอนิเมะมากกว่านะครับแล้วเรื่องของจุดขยับก็แน่นอนว่า Figma ก็ดีกว่าอีกเหมือนกันนะเทียบขนาดกับ The Gattai Rogue Kaiser Gridman ก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะแน่นอนว่าตัว The Gattai นี่ก็จะตัวค่อนข้างใหญ่กว่านะหัวของ Figma ก็จะสูงที่ประมาณเอวของ Rogue Kaiser Gridman นะฮะเทียบกับโมเดลอยโรกไคเซอร์ Gridman ก็ต่างกันประมาณนี้นะฮะโมเดลอยก็จะตัวสูงกว่านะครับหัวของ Figma ก็จะสูงที่ประมาณคอของโมเดลอยเทียบกับ Gridman และ Gridknight ที่อยู่ในไลน์ Figma เหมือนกันก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะในเรื่องของส่วนสูงนี่ร่าง Universe Fighter ก็จะสูงกว่าทั้ง Gridman แล้วก็ Gridknight เลยนะครับแล้วพอมาเทียบกันแบบนี้ก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะว่าร่าง Universe Fighter เนี่ยเขาจะทำสีมาเป็น metallic นะครับแต่ว่าร่างปกตินี่เขาก็จะทำมาเป็นสีด้าน ส่วน Option Part นะครับก็จะมีมือแบหนึ่งคู่ มือจับ Gridman Caliber 1คู่ มือแบแบบเหยียดนิ้วตรง 1 คู่ part สำหรับใช้ติด Big Gold Burn ไปที่หลังของ Gridman ซึ่งวิธีใช้ก็ให้นำเดือยของ part นี้มาติดลงไปที่ด้านหลังของ Gridman แบบนี้ แล้วถัดมาก็มาดูที่ The Gattai Big Gold Burn นะครับ ขั้นแรกก็ให้หมุนหัว ลงมาแบบนี้ แล้วก็กางจอยตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็นำจอยที่กางออกมา มาติดที่ part สำหรับติดหลังของ Gridman เท่านี้ก็จะติด Big Gold Burn เข้าไปที่หลังของ Figma Gridman Universe Fighter ได้แล้วนะฮะ Part Acceptor สำหรับติด Effect Part Grid Beam Effect Part Grid Beam ที่เขาจะให้แยกมาเป็น 3 ส่วนแบบนี้นะฮะ ซึ่งวิธีประกอบเนี่ยก็ให้ดูจากทรงของเดือยแล้วก็ทรงของรูที่ Effect Part นี้นะครับ ซึ่งเขาจะทำมาให้มันเป็นทรงแบบเดียวกับเดือย เพื่อที่จะได้ช่วยให้ไม่ต้องติดผิดด้านนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดติดผิดด้านเนี่ยมันก็จะยัดไม่เข้านะฮะ ก็ใส่ลงไป แบบนี้แล้วก็ค่อยปิดด้วย part นี้ ใส่เข้าไป จากนั้นก็นำทั้งหมดมาติดที่ Part Acceptor แล้วจากนั้นก็ถอด Part Acceptor ที่แขนของ Gridman แล้วก็นำ Part Acceptor ที่ติด Effect Part ลงไปแล้วมาติดลงไปที่แขนของ Gridman แทนให้ได้แบบนี้ เท่านี้ก็ติด Effect Part ตอนปล่อย Grid Beam ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลอง pose เป็นท่าตอนเปิดตัวร่างนี้ที่เป็นซีนท่าเหาะตอนพุ่งขยายร่าง แต่ว่าเปลี่ยนเป็นค่อยๆ หดลงไปก็จะได้แบบนี้นะฮะ pose ออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ลอง pose เป็นท่าหลังจากที่แปลงร่างเสร็จแล้วถัดจาก pose เมื่อกี้ก็จะได้แบบนี้นะฮะท่านี้เป็นอีกท่าหนึ่งที่สำหรับผมนี่เป็นท่าจำแล้วก็เท่มากเลยนะครับพอเห็นแล้วเพลงประกอบตอนนั้นนี่ลอยเข้ามาเลย ลอง pose เป็นท่าคุกเข่า landing แบบใน art ที่อยู่บนหน้าปกอัลบั้มก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะๆ แต่ก็ถือว่า pose ออกมาได้ค่อนข้างดูใกล้เคียงกับภาพใน artwork อยู่นะครับ จุดขยับถือว่าทำมาค่อนข้างโอเคเลย グリッドBeam และขาดไม่ได้นะครับ กับท่าโจมตีประจำตัวอย่าง Grid Beam ยิ่งพอเขาให้ effect part มาแบบนี้ด้วยนะครับ ยิ่งทำให้ pose ออกมาได้ดูใกล้เคียงกับในอนิเมะเข้าไปอีกนะฮะ ซึ่งที่ effect part นี้เขาก็ทำมาเป็นสีรุ้งเหมือนกับในหนังด้วยนะครับ ค่อนข้างสวยเลย แต่ว่าพอ effect part มันยาวแบบนี้แล้วเนี่ย เวลาเอามาติดที่แขนมันก็จะค่อนข้างถ่วงมาข้างหน้านะฮะ เวลา pose ท่านี้ก็เลยต้องมีฐานค้ำช่วยยืนด้านหลังนิดนึง グリッドハイパーフィクサービーム ลอง pose เป็นตอนที่ใช้ท่า Hyper Fixer Beam ก็จะได้แบบนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าพอไปติดที่หลัง Figma แล้ว สเกลของตัว Big Gold Burn กับ Gridman จะไม่ได้ดูใกล้เคียงกับในหนังขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยส่วนของตัว Figma ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับในอนิเมะนะครับ ก็จะเอามา pose ท่านี้ได้ดูเหมือนกับในหนังมากกว่านะฮะ だからこそ私のそばにはみんないてくれる。ユータがいてくれる。そうだ、私は弱い。それが私だ。ลอง pose เป็นท่าในตอนท้ายที่ปล่อย Grid Beam อัดใส่ Mad Origin ก็ได้แบบนี้นะ เป็นอีกซีนหนึ่งที่ผมประทับใจมาก ๆ เลยนะครับ พอเห็นแบบนี้แล้วนี่ อยากให้เขาออก action figure ของ Mad Origin มาให้จัดท่าสู้กับ Gridman เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ Figma Gridman Universe Fighter โดยส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบเลยนะครับ ถึงแม้ว่า body โดยรวมแล้วเนี่ยก็จะคล้ายๆกับของ Gridman กับ Grid Knight ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่าผมค่อนข้างจะประทับใจเรื่องของสีแล้วก็ detail ที่เขาทำมานะครับเพราะว่าทำออกมาได้สวยมาก และยิ่งรวมกับทรงที่เขาทำออกมาเป็นทรงตามในอนิเมะนะครับก็ยิ่งทำให้ดูใกล้เคียงกับในอนิเมะเข้าไปอีก ส่วนเรื่องของจุดขยับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ Gridman แล้วก็ Grid Knight ที่ออกมาก่อนหน้านี้ แต่ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ สามารถเอามาขยับ pose ท่าเล่นได้ค่อนข้างสนุกเลย ในส่วนของ option part นี่ก็อาจจะให้มาไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าตามในหนังแล้วนี่เขาก็ไม่ได้ใช้ option part อะไรเยอะอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่ผมชอบมากเลยก็คือที่เขาให้จอยสำหรับประกอบกับ The Gattai Big Gold Burn มาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามี Big Gold Burn อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอา Figma Gridman Universe Fighter ตัวนี้ไปเล่นคู่กับ Big Gold Burn ได้อีกนะครับ ก็จะช่วยทำให้เอามาจัดท่าตามในหนังได้สมบูรณ์แบบขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเล่นตัว Gridman Universe ของ The Gattai เนี่ยมันก็จะขยับไม่ได้ full action เท่านี้นะครับ แล้วทรงก็จะไม่ได้ใกล้เคียงกับในอนิเมะแบบนี้ด้วยสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่ 8 เต็ม 10 ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะฮะ ซึ่งคะแนนส่วนมากเนี่ยผมก็จะขอให้ในส่วนของ detail ที่ทำมาได้ละเอียด และสีที่ลงมาได้สวยมากนะครับ แต่ในส่วนที่หักไปนี่ก็จะเป็นเรื่องของจุดขยับนะครับ ที่อย่างที่บอกไปว่ามันเหมือนกับตัว Gridman แล้วก็ Grid Knight ก่อนหน้านี้ ซึ่งมันก็เหมือนกันแม้กระทั่ง bug บางจุดด้วยนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็น action figure Gridman ในร่าง Universe Fighter ที่ค่อนข้างดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เผื่อว่าใครที่ได้เล่น The Gattai แล้วรู้สึกว่าขยับเล่นได้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ก็มาจัด Figma ไปเล่นแทนได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากได้ action figure Gridman ในร่าง Universe Fighter สักตัวเนี่ยลาย Figma นี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากอีกลายนึงเลยนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Figma Gridman Universe Fighter ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับหนังโรง Gridman Universe ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นปีแล้วนะครับคิดว่าก็น่าจะดูกันไปหมดแล้วชอบแล้วก็ประทับใจซีนไหนกันบ้าง หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องด้วยนะครับส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่เสาร์หน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ